ได้ลูกสาว
เนี่ย นี่วะ
อุ้ยอันนี้น่ากลัวอยู่นะ
ไม่ใช่จุนนี่แล้วมากเลยเหรอครับบอสคิด
เป็นตายานอยู่นะ
ยายจุนนี่มาเด้อ ยายจุนนี่สี่เลย
เป็นตาย่านอยู่นะ
น่าจัว
เอาบักโม่แต่แสบแต่สูหยิบก้นบนนี้ครับ
น่าจัวมาก
เอาเรียกสอนสอนมา เอาสอนเหียนเนาะ
เอาอยู่
หาตำไหลไปหาตำ
รีบรีบด่วนเดี๋ยวนอนกินจุ้ยของเรา
ได้
กับเครื่องเทียนไหมจุ้กับเครื่องเทียนไหมให้เขาเก็บให้ว่างก่อนให้ว่างเต็มตัวกัน
วันนี้
เราดีค่ะเดี๋ยวดูเมนู
แต่ว่า
เขาจุดเดียว
เอาไว้ เอาไว้ก่อนเอาไว้ถ่ายเอาไว้ล้วง
เปิดได้ป่ะนี่
เปิดอะไรมันเป็นอันเปิดทานแล้ว
เอาบอก
เห็นไหมบอสบอกแล้วคลิปทำแบบใหม่มันก็น่าดู คนเขากดอะไรเยอะมากขึ้น ที่บ้านสวัสดีค่ะพร้อมแล้วฮัลโหลอยู่นี่เบื่อ เพราะวันนี้ไปไหมหรอคนเห็นไหมคนเขาอุ้ยอะไรเกิดขึ้นวันนี้แต่ละวันใช่ไหมล่ะ
คนก็จะได้ลุ้นไง
ฮัล โหลไปแล้วกันเลยงานแล้วนะนี่อยู่นี่สู้กูเมื่อย เมื่อยให้
เบื้องหลัง
มันกับว่ามีไผ่เนาะเหรอ
นี่ดีกูไม่ได้ดี
เมื่อใดก็มีอยู่สองคน
สวยทุกวัน เลิศทุกวัน
บอกเลยว่าที่เนี่ยบ้านเขาเป็นสไตล์ยุโรป
ใช่ไหม
อาหารยุโรปเชิงเทียนยุโรป
ใช่ไหมครับ
โต๊ะยุโรป แต่ซอยจุ สุดๆเอาไปแล้วเอาไปแล้วกูยังจากหิวข่าวตี
สร้อยจู
ไม่เคยกิน
หิวข่าวตีจ้า
คือที่บ้านหนู
คือไม่เคยกิน
ใช่
เหรอ
พ่อกับแม่หนูไม่เคยให้
เหรอจริงวะเนี่ยจริงเหรอ จริงเหรอ จริงเหรอ
เลือดพะนะ พี่กล่องก่อน
ก็ต้องลุกเลยคีบลุกนิดนึง
เฮ้ย
เมนูเชิงตะกอนโอ้ยเชิงเทียน
เรียนโอ้
ย วัดกันได
เดี๋ยวคืนนี้เจอน้องๆแน่นอนนะครับ สูงมารอเถอะ FC เจออะไรหมดแล้วทำไงดี สวัสดีครับผมเชิญเลยฮะ ห้องที่วิวดีที่สุดใน บ้านหลังนี้ บอกกล่องมึงไปหาลูกนู่นตี มันต้องไปหางานหรอกมึงเดี๋ยวไปเลี้ยงลูกไปเลี้ยงลูกไป เปิดมาหน่อยแน่นอนอีกอันนึงแน่นอน เรื่องมันพอดีแล้ว
ไปหาแล้ว
เธอเอาว่าเธอกี่บ้านเธอกับเธอหมุนกันไหม บ้านเป็นแบบว่าเป็นกลมๆไหมไม่เล่าว่าเรากินไหม บ้างปลายเดี๋ยวมูเขาบอกหวานเด เมนูอะไรบ้างนี่เลย เมนูวันนี้ที่นำเสนอน้องๆ
มีจุมีต้มปลานิลต้มปลานิลใหญ่ เผาปลานิลใหญ่
เออ
ราบ อันนี้ราบสุกเลือบดิบอ๋อลาบสุก ลาบสุกลาบสุก <coughs> กับแตงโมหวาน อร่อย
แดนใหม่เหรอครับพนะ
ผู้ใด
ใช่จ้า แดนใหม่จ้า
ผู้ใดนั่งอยู่นี่
เอาโอ้ยระเบิดสูงยังล่ะ
ฮะ
เอาบอกให้เอาลาไหม
มันใจหรอบอก ผู้ใดกับสัมภาษณ์ที่ล่ะผู้ใดกับสัมภาษณ์ที่ล่ะ ผู้ใดกับสัมภาษณ์
อัน
เป็นแดนเซอร์ที่มาแทนพี่กีวีฟแล้วก็อาร์ต
แทนตลอดไปเหรอ
มาแทนวันนี้กับพรุ่งนี้ครับผม
เอาเหรอตลอดไปไม่ได้เหรอ
มาแต่พูดอย่างนั้นสิครับ
มีแต่พูดหนาทางนางคมแต่เป็นค่อยไง
โอ้ยกูไล่สวดอยู่บักห้านี่
อันนี้พี่ก้อง
แล้วนางอยู่ไหมของเรา
เหลือแต่มารุ่งติ้งเหลือแต่มารุ่งติ้งนะ Welcome to my food, my food, my fish and my ลาบ my ก้อย
รีจุดเทียนหน่อยเร็วๆจุดเทียน
ได้หลายเด้อ
หมดหรือเปล่า
มันมีแต่พักให้กิน
ว่ายิ้มไปกิน
Welcome to my โม my โม my จู my ซอย
ว่า
ชิดจังคือยืนกิน
อะไรครับบ้องเกากับปิ้งหมูครับ
ตัวนี้ก็ให้อีกตัวหนึ่งเด้อไง ไหนซอก็จัดอาหารหน่อยซอหน่อยไปยืนกินทำไมเราเป็นเจ้าภาพเจ้าของบ้านเราต้องนี้นะ
ก็ทำอยู่นี่ไง
ปาด
หาจ้าไปกินเองอยากกินหยัง
เอา
เมย อยากกิน
บาทานอได้เสื้อแบบนี้ บาทาได้เสื้อดิ
มาทานแดน
หนูนั่งเลยลูกเดี๋ยวแม่เอาไปเสิร์ฟ
มันแบบใดเนี่ยมันซ้อมมาตรฐาน
ไม่ใช่เราเป็นแม่ย่าแม่ยิงไง แล้วก็เป็นหญิงเฝ้าเรือน
โอเค
พอแล้วยัง
พอแล้วมั้ง พักอันนั้นโหระพาโหระพา
โหระพาจะไม่เหี่ยวคือบานาน่า
เอา คือสิว่าให้กัน
ซอทำเมนูแล้ว
เมนูผักค่ะวันนี้
มันเป็น
จังไหนอ่ะหนูมันตัวเฮาแล้วเราห่อไม่ตัวไม่
ซอดูแลลูกๆนะซอนะ
ว้าว
ต้มซอยแซ่บ
หิวข้าวจังเลยนะ
มันคำใหญ่หมด
เอาบอกกล่องมาขึ้นไป
ไอ้สีดู
เธอสิเป็นญาติคนกินเห็นอย่างที่ว่ามากินอยู่ข้างใน
ดูรอยเบิร์ดเลย
ถ้าญาติเพื่อนนี่
ข้างนอกหน่อยคือเขากินยังมีความสุข
เอาผู้ใดกินทั้งหรอ
เอาเดี๋ยวโซเฟอร์เขากินผู้ใหญ่เขากินสู้เดี๋ยวเรากินข้างนอกเอาข้างใน ไปนั่ง
เอา
ลูกเกิดมาตั้ง ไปไหนได้ลูกหายดีบ่
ซื้อมานี่เจ้า
ให้หน่อยเดียว
เออ
ท่านได้ปรุงผม
ให้หน่อยเดียวให้แอ้เดียวแล้วกัน
ไหนซอจัดอาหารขึ้นโต๊ะหรือยังนี่
ตอนนี้เด
ซอดูแลลูกๆนะซอน่ะดูแลลูกๆลูกๆของเรา อะไรนี่ดูซิโอ๊ยปลาแดกเข้าบ้านของฉันเหรอนี่ ไม่เป็นไรซอชอบซอชอบบ้านนี้ก็โอเคหมดทุกอย่างเลย
เอาเข้าไปอันซ้อซ้อนี่ถือได้ไม่ยอม
เดี๋ยวด่าซอฉันนะ
อย่ามาด่าซอนะ
ถ้าไม่ใช่ซอนี่อันนี้เมนูไออีสานนี่ซอเขา request เข้ามานะ
กินไม่เป็นเลยอะไร
ซ้อ request
ใช่ ซอแห่งบ้านโตเกียวนะเบย
จะฟ้องมาดิ
ไปเบิ่งกันน้ำเนื้อ
แบ่งมาตัวเหนียวเนี่ยได้ผู้ใดเป็น แดนเซอร์ได้แดนเซอร์มากินข้าว
เที่ยง
ห้องมัน
เจ้าของอาหารมื้อนี้ค่ะ
โอเค
ขอซ่อนนะครับซ่อนซ่อนซ่อน
ซอฟแตมว่างั้น
จะขึ้น
ฮึ
ฮะ
ฮึ
จะขึ้น
บอสครับอีหยังนั่น
เอาซอก่อน
อีหยังนั่น
ซ่อน
อีหยังนั่น
นี่บอกก็จะนั่งตรงนี้กินข้าวข้างซอ
อีหยังนั่น
อุ้ย
เห็นไหมล่ะ
นัตตี้
ข้างป่ะพี่น้อง
เห็นไหมล่ะ
มูบ่ได้รบกวนแล้วนัตตี้
ตามมาหุ้ง
ซอกินข้าวยางนี่
ยังเลยเจ้า
ปาด
ไปนอนต่อ
คืองามแต่เมื่อนี่
ไปนอนต่อ
เอาก็งั้น
แต่ว่าอุ้ยทาปากแล้วก็เลยงาม ทาปากแล้วนี่นะ ปากหน้าจุบมาแต่ว่าตอนแรกกลัวมัน
ว่าเป็นหยังครับ
จมน้ำคือไม่เอาเขาไม่มันเขาออกคือพัฒนาไม่ไหม
ว้าย
เอาอย่างขามาสแตมขึ้นไปหางซี่
ก็
เหมือนเลยเหมือนคนเอาขึ้นมาจากน้ำเลย
ไม่ก็ลองให้ทาลิปดูก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจ
ยังมันพูดจริง
อ๋อ วันนี้พาซอเข้าบ้าน
คุณพี่มากินข้าวค่ะ
ซอวอ
สว
คุณพี่สอนเอาเข้าไปคนนั่ง
อื่นไปอื่น
เอาคุณพี่มากินข้าวเร็ว
กระจายกันไปนั่งตัวน้ำแดงอะนะ
ฮะ
ๆหนูต้องไปเรียนเชิญ
ไม่ก็เหลือแดนเซอร์ไง
ไปเรียนเชิญคุณลูกค่ะกราบตีนด้วยค่ะ
เชิญทานค่ะ
อันนี้กับไอ้ศิลปินมานั่งนี่แค่
เออนั่งกระจายกันนั่งรถครับเป็น
แดนเซอร์หรือว่า
เขาเป็นอันเดียวกันละ
อย่าง
เขาไปถ่ายคอนเทนต์อยู่
เจ้าก็มานางเรือศิลปิน
เออจะเป็นศิลปิน
ศิลปินแม่เจ้านั่น
นี่เด็กกำลังจะเอากระเป๋าออกกับที่นั่งนี่
โว้ย
นมพูดไปคนขับรถไปนั่งข้างนอกคนโต
เสีย
บุ้ยกว่าขับรถมานาลาดสุดโอเคค่ะชอ
ไปโน่นไปทางโน้น
ไง โอเคโอเคไปนั่งป่าอะไรกันเลยวะ
ข้าวเหนียว เอามาแม่สิจำทางนี่หิวเขาแล้วนี่ เวียนซอยหิวเขาเราบอกเร็วๆ
หิวข้าวมากวันนี้คือ
เอาค่ะ
เป็นแม่บ้านจะช้าขนาดนี้
บ้านเขายังไม่กินเนี่ย
บอว่าใครยังเป็นศิลปินอยู่เด้วันนี้เป็นแม่บ้านแล้วเออ
เมื่อหันบ่
สุดแม่บ้านไหม สุด
งามกว่าซอยอีกสุดแม่บ้านงามกว่าซอยอยู่ที่เนาะ
เอาเป็นแม่บ้านได้นักร้องก็ได้หรือจะเป็นแดนเซอร์ก็ได้
เออ
แล้วจะสร้างแต่งหน้าว่าท่านเด็กไปเรียนนักเรียนอยู่
อย่าป่วยนะทีมาดู อย่าป่วยนะอย่าลานะ
อย่าลา
เอาแบบเราอยู่ห้องเรียนจ้ะ เราอยู่ห้อง
น้องริวว่าไงนี่กินอะไรลูกแตงโมเหรอ
กินแกง
1 2 3แตงโม
สาม
รีโอกินบ่เป็น
นี่เดี๋ยวเอามา
อ่า
ติ๊กด้วยเนี่ย
ออกเขียวม่วงเบิร์ด
หนูรู้ว่ามันจะโดนพรมพระองค์
เอาไปอยู่ข้างนอก
ขั้วนอกเพจขั้วอยู่ข้างนอกได้พี่นอกคน
โจ๊กเลยที่นั่นไหน
นาจีมึงคือบนนอนมึงออกมาอย่าง
หิวเข่าว่าสั้น
โมเสียงดังเนาะ
มูเสียงดังแล้วไปนอนมา
ขอลอง
สบายเสียงหนังเนอะมาสิ
อยากไปเอาน้ำปลา
ขอลองขอลองลายลาย
หิวเข่าเลย
เขาจะมาอะไรกับคุณ
ไม่หมายถึงครู
ได้โปรดเห็นใจเจ้าภาพสักที
มันสีแข็งไหม
ลีโอมาบ้านบอสไม่ได้กินข้าว อย่างนี้กับแมวอย่างนี้ อย่างนี้
ที่เขากับแม่
กับแมวนะลูก
โอ้ย
คืออะไรหมายความว่ามันมีมุกอะไรไหมเนี่ย
หมายถึงอะไรนะ
เออน้องๆมากินข้าวแล้วเอิญ
เอาคน
อ๋อรอบ เอาวังซีตับ ตับหงเอามาตัวเขาก่อนค่ะตัวนี้พันเป็นคนมานั่ง ปาดสู นัวลวกรับตับหงสิ รับน้องตำสิปาด กินก่อนห้องเอากินกับซางหิวเขา
ตำมุงจะเสียบอยู่เด้อเห็นว่ากระได
ตำมะฮุง
แม่เตี้ยบ่ให้แม่เตี้ยทำให้
เมตีแล้วต่ำนัวอยู่ น้องชูอยู่ น้องชูน้องรถอยู่ ซอเอาข้าวไปดูแลลูกๆให้ดีๆนะ
เรียบร้อยเจ้า
เจ๊ใช้แถบอ่ะ ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ เส้นกินเส้นแบบครับ
ใส่ตัวนี่นะอุ้ยไออันนี้เนี่ยรีวิวเนี่ยนี่เร็ว
นี่ค่ะปลาเผาเลยพี่น้อง
เอาร่วงอันโตเกียวเนี่ย ปาด มาถึงเขาได้กินเหมือนพระเลยยังงง
อดีตพระครับ
อดีตพระ
พายเหรอ
เอาไทยซื้อบอลนี้เฮ้ย ไทยหลุด
เอาขี้เกียจเมื่อไหร่จะสู้
เอาว้าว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 3 2เดี๋ยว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 
ติ๊กตอกเด้อดีเด้อติ๊กตอกเด้อนี่ หมอบอกไปเลยไม่ว่าแต่ว่าจะบอกคำที่มันบอกว่าได้หลายแค่นั้นล่ะ
โมโหเนาะ
คิดในใจเอา
เขาให้จับเป็นคอมเมนต์คำพม่าไปเอาประมาณ3 2สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่นะครับผมอำเภอสางมิงครับพี่น้อง
อำเภอเรื่อง
โอ้อำเภอเรื่องตำบลสามมิง
บ้านไผ่นี่
บ้านวอดบิ๊กครับ
ไม่ใช่บ้านฉันชาวบ้านเธอจะอำเภอเลืองบ้านฉันไม่ใช่คนอุดร
บ้านกล้องว่าอยู่ครับผมทั้งเรื่องของท่า
เออ มื่อนี้มีอะไรรับประทานแน่
เมื่อนี้มีอย่างเนี้ยที่มีเบิ้ง
มีนู่นหลากหลายครับภัตตาหาร
ลาบเนี่ย
ภัตตาหาร
มีฟีดน้ำ
อันนี้ ลาบเนี่ย สุก
แต่เป็นคนใส่มีเนี่ย
มีซอยจุดำนี้นี่
ไหนจูให้เพื่อนดูดิสินี่
จูเบิ้งด้วย
มาบ้านยุโรปต้องกินซอยจูเหรอ
ตะวันตะวัน
ตะวันน้ำเนี่ย
นี่มองแซ่บขโม
ยังน่ะ
เนี่ยติดมัน
อ๋อ
ดิบๆเลย
ป้าดไปเสกเตียนเนาะสมเป็นแดนเซอร์เอลีพี่น้องก็
อะไรไม่กิน
ปาดเอวแม่ เต้นให้มันครบสมองเด้อเต้นให้มันอ้อมไปเด้อเต้นอ้อมไปฮอดหลังบ้านแล้วอย่างเด้อ นั่นไปเต้นน้ำมาน้ำอย่างให้มันครบเด้อคอนเทนต์น่ะ ไปกินข้าวมากินข้าวช่วยมากินข้าวก่อนเราค่อยไปเต้น พอพาน้องไปกินเลยโต๊ะนั้นน่ะโต๊ะนั้นไปกินเลย
มาเนี่ยกินข้าวเลย
มากินข้าวแล้วน้องๆลูก
ยังก็สิหัว
สูตรได้จริงอะว่าเจียว
ๆอย่าง
เจียวแซ่บเจียว
ขอช้อนกลางด้วยค่ะ
เจียวแซ่บ
เอามาใส่นะลูกสันๆ
แต่ว่าทิชชู่เรามีทิชชู่ไหม
นี่ไงเพชรหลังค่ะ
โอ้เอาแค่หูแล้วปะเนี่ย
เพิ่นว่าเจลคือแสบแต่ผู้ใดเฮ็ด
เจียวแซ่บ
ไม่ว่าให้ท่ายว่าไผ
เปรี้ยวตัวเปรี้ยวเปรี้ยวไม่ค่อยแน่นก็อยู่กูไปตั้งขากล้อง
ตั้งขากล้อง
มันอยู่บ่ล่ะ
อยู่แล้วจะบ่ลม
บอสโน้ตขอรูปโซฟาโอ้ยไหลสวดยุยบอสโน้ตเลย
จ้อยๆโต้นี่
ใช่ไหมไอ้เบา
พี่หนุ่มโทรหานบอสโน้ตเด้อแล้วมีอย่างกับข่อยบอ
นี่
อันนี้ก่อน
โทรหาบอสโน้ตในสันดอก
บอล
เพราะว่าอย่างก็ตีเพราะว่าขออนุญาตแล้วมีธุระด่วนข่อยค่าไหลสวดอยู่ เออจะสีในแม่เว้ยแม่คิงเร็วมายังอ่ะ กายไปนั่งเร็วกาย ที่บอกเห็น นี่พี่น้องมากินข้าวกินน้ำเด้อ กายมานั่งสิ วันนี้มายังไงนี่ ที่รอแถวเมื่อนี่ แม่ออกกล่องมาออกกล่องแล้วลูก คนมารอแถ คนอื่น
คนอะไรหล่อจัง
สาตายายเลย
คนอะไรหล่อ
เท่าไหร่
เพื่อนอะไรนี่สเต็ม
อยู่ในกระเป๋าพี่อ่ะบนนั่นบนโต๊ะกลางไอ้แดนกลาง
ได้ไหม
ยโสธรจ้า
เอาหน่อย
คงแสบมาหนึ่ง
เอามาลุงติ้งจ้า
แม่ครัวหรอ
โอ้ยแม่ค่ะแต่ว่ามุงเกาเนาะ
ใส่ข้าวเหนียว
เปิดร้านตำ
โปกมากกว่า นั่ง
โอ้ยมันหล่อกันเนาะ สวัสดีครับ
ใส่แคบหมู แกได้ป่ะนี่
ใช่เลย
กับตำขนมจีน
พระเกียร์เนี่ย
ปลาเดน
บอส
แกะไม่ได้ค่ะไม่ได้กินแล้ว
ฉีกให้เรา เราเรียนบน
กระจุมไหล
ไม่ชอบหนาค่ะแกะยาก
โอ้ ถ้าไปเขาก็สิจมด้วยเจ๊ แสดงว่าขอว่าบอลมันผึ่งดิ่งมาก
ว่าเราไม่ได้เปิด
ครับ ก็เอาบริโภคหาเราไปหา
เอา จากร่องมาไหนเป็นอะไรถึงเป็นอย่างมือสู
ยังไง
นี่ไหม
บ่เป็นหยัง
ยัง
เอามาสดๆเลยบ่
น้อยเดียว
สุดบางไอ้เรื่องพี่วอยดอก
ซาซิมิ
อืม
ซาซิมิเนี่ย
เอาแต่ว่ากินบ่เศร้าเด้ นั่นกินบ่ได้เลยเมืองหนาเมืองหนาคือไม่ได้เลย ดูหน้าไม่ได้เลย
กูอยากน้ำนี่นี่
นั่นเห็นบอกแล้วว่าโสดแห้งตับหวานมันบานแม่ตับหวาน
ต้มปลาแซ่บไหม อร่อยไหมลูกต้มปลาพี่เพชรอันนี้ช้อนของใคร
ย่านนะกลัวนะ
ย่านเหมือนกัน
กลัวของดึบนะ
เอาพี่เอาพี่ ทำไม่ยัง จะกิน
ไม่กินหนูกินไม่เป็น ลูกกินมาเป็นนักเรียน
มีน้ำมันแซ่บกี่เขาต้องเป็นโม่ น้ำมันดูบอก
เดือดเด้อ
มีใครอยากได้มีดไหมคะ
ถ้าเรา เรือ
พี่จัว
อร่อยมาก ปลาอร่อยไหม
มากวันนี้
ตามก่อน
จกตาตลอดเลยโอ้
เราไม่
ถ้าคิดเรื่องตกใจนี่บรรยากาศ
ไม่ใช่
จะไปเอ็มเยอะป่ะจะลงขับความเนอะ
เจ้าบ่เอาบอมีด
เอาไปยังเอาไปเนี่ยเอาไป เอาไปเนี่ย
ไม่เป็นไรเราแจกให้
ตกใจอยู่นะ
มานี้ก็มา
สวัสดีค่ะ
หนึ่งนาที
เกี่ยวค่ะเงินพี่ปิ๊กจ่าย
จะอย่างว่า
อุ้ยคือสวยแท้
บ่ได้ใส่จักเทีย
ขอติ๊กต็อกเลย ขออะไร
สวยจังเลย
ไหวปลาสเต็ก
ติ๊กต็อกเลย
ใช่จูพี่หนุ่มเหมือนไม่เห็นลูกเห็นอื่นเนาะ คอยเห็นคอยงานมาสามรอบคอยเห็นเดียว
บอส
จ๋า
บอสกิน
บักบกกินข้าวกัน
3 2
กินลาบเป็นไหมฮะ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บ้านบอสแล้วนะครับผมนี่อุ้ยบอสอุ้ยบ้านสไตล์ยุโรปแห้ง ของกิน
ก็ยุโรป
ของกินยุโรปเหมือนกัน
yes
เนี่ยอันนี้คืออะไร
ลาบูคู
แล้วก็คือ
ลามูคู
แล้วก็คือ
yeah เป็นอาหารสไตล์ฝรั่งเศสนะครับผมเพราะว่าเราอยู่ทางยุโรปแล้วก็ยังไม่พอเรามากับ น้องใหม่เลยนี่
กินข้าวเหนียวคนกินข้าวเหนียว
เป็นไงบ้างเขา
น้องใหม่งามน้องเก่าเวอร์
เขากินเป็นไหม
น้องเก่า
น้องเก่าอ่ะ
มาดูหน้าน้อง
น้องเก่าเทียบไม่ได้
น้องเก่าจริง
น้องใหม่เมืองชุมแพ
น้องใหม่
อันนี้น้องใหม่
อันนี้ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
อันนี้ชื่อภูมิครับ
น้องภูมิอันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอิร์ธครับ
น้องเอิร์ธอันนั้นเหรอคะไม่ถามค่ะไม่ได้รู้ อันนี้น้อง พี่เบส พี่เบสเอา
โอ้ยอมอยู่อมอยู่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
มืออาชีพต่อให้กินข้าวที่ไหนก็ต้องพูดได้ นี่เขาเรียกว่ามืออาชีพใช่ไหมครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมก็น้องใหม่เหมือนกันนะครับน้องชิบี้นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม
ชิบีพะนะ
ทุกคนเอ็นดู ฝากเอ็นดูนะเดี๋ยววันนี้เรามี
เกี่ยงเก่าดีบอพี่น้องเกี่ยงเก่าดีบอเกี่ยงเก่าดีบอทีมงานตัวเกี่ยงไม่ได้พูดเกี่ยงเด้ดิเบื้องดูซ้ายขวาไม่ได้ผิวเกี่ยงนี่ผิวธรรมชาตินี่ผิวธรรมชาติกับขาวแล้วในบรรดาค่ายน่ะมันขาวกว่าเพื่อนแล้ว ใช่ไหม
ขนมจีนนะ
ไม่มีอะไรขี้ร้ายเลยหนูดีหนู